ตอนที่ 42 เป็นโรค ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับมัน ชายง่อยออกมาจากบ้านแล้ว เดินไปพร้อมกับแถวเข็มในมือของเขา มาหันหลังและนั่งลง ขณะที่เขาพูดเขาก็ดึงหนึ่งอันออกจากรอยเปื้อนที่ผูกไว้ มือกดศีรษะของฉัน อนิจจาอย่าขยับ จากนั้นเขาก็ใช้นิ้วลูบคอฉัน2-3 ครั้ง แปรงแหย่เข็มลง การฉีดไม่เจ็บมากเท่าที่ฉันคิดไว้ ในทางตรงกันข้ามฉันรู้สึกว่าแรงกดในหูของฉันดูเหมือนจะเบาลง หลิวง่อยบีบเลือดออกจากรูเข็มด้วยนิ้วของเขาอีกครั้ง อาจารย์หลิวมันดี ฉันส่ายหัว2-3 ครั้ง หูอื้อหายไปจริงๆ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะศรัทธาจริงๆ หลังจากที่ฉันเป็นพยาน ฉันอดไม่ได้ที่จะมองเธอ2 ครั้ง หลิวง่อยไม่ได้พูดอะไรมาก เขาลุกขึ้นและบอกฉันอีกครั้ง อย่าพูดถึงการเก็บเงิน หันหลังกลับเข้าไปในบ้าน ฉันคิดว่าเขามีความสามารถบางอย่างจริงๆ ฉันอดไม่ได้ที่จะอยากคุยกับเขามากขึ้น ใช่ แค่นั้นแหละ ฉันคิดว่ามันจะเป็นปัญหา เขาได้ยินฉันถาม นั่งกลับอีกครั้ง เฮ้อคุณไม่ใช่คนรำคาญ สำหรับหาบเร่ พลิกกลับ อันนี้ พูดตรงๆมันเป็นโรคจริงๆ แต่มันไม่ใช่โรคในความหมายที่เคร่งครัดของคำ หลายคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือควรเคยได้ยินเรื่องนี้ สิ่งที่เรียกว่าแฟน มี 36 ประเภท บางเบาและหนักบางอันเร่งด่วนและบางตัวช้า อาการต่างกันทั้งหมด แต่ด้วยวิธีการทางการแพทย์ทั่วไป มันไม่สามารถแก้ไขได้ เฉพาะผู้ที่สามารถรักษาได้เท่านั้นที่สามารถหายขาดได้ เพราะกฎหมายบางประเภท มันเป็นอันตรายถึงชีวิต สำหรับเหตุผลนี้เรียกว่าพัดลม ไม่มีวิธีตรวจสอบสิ่งนี้ โดยส่วนตัวแล้วฉันเอนเอียงไปทางอาการเหล่านี้ คล้ายกับเมื่อลูกสุนัขโตขึ้น หรือมีกระบวนการที่เรียกกันทั่วไปว่าการเปลี่ยนลำไส้ รอด จากนั้นลูกสุนัขก็เติบโตอย่างราบรื่น ทนไม่ไหว ลูกสุนัขสามารถตายได้ง่าย แล้วอันนี้ล่ะ มันเป็นแบบนี้ แต่นี่ไม่ใช่แค่เด็ก แม้ว่าจะมีคนไม่มากนักที่เปลี่ยนสิ่งนี้ แต่เป็นความจริงที่บางคนจะพบฉัน ตอนนั้นฉันจึงรู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้อยู่ในการเยียวยาที่บ้าน แต่จะหายขาด ฉันเกรงว่ามีเพียงลูเลนเท่านั้นที่เป็นคนเดียวในเมืองนี้ที่เข้าใจสิ่งนี้ ถ้าคุณต้องการแต่งงานกับคนผิวดำล่ะ การทำโชคลาภเป็นเรื่องง่าย ลูคริปต้องการให้ฉันได้ยินชัดเจนขึ้น เขายังให้ตัวอย่างสั้นๆเกี่ยวกับการย้อนกลับโรค มันเหมือนกับการโจมตีหัวใจ ว่ากันว่าต้องยัดกระเทียมลงในทวารหนักเพื่อรักษาการรักษา วิธีขนสัตว์ การอยู่ที่ไหนสักแห่งในร่างกาย การเลือกสิ่งที่เหมือนขนสัตว์ด้วยเข็มเป็นวิธีเดียวที่จะรักษา มันชั่วร้ายที่จะฟัง แล้วทำไมพระพุทธรูปของคุณหันหน้าออกจากด้านนอก ไม่ เฮ้อ นี่คือการถ่าย เป็นอาณาจักรของพระพุทธเจ้าและกำแพง และสิ่งที่เรียกว่าการไม่เคารพที่ยิ่งใหญ่ยังคงเป็นความเคารพ ฉันคิดว่างั้นนะ มันเป็นอุดมคติอย่างสมบูรณ์ การไม่มีความผิดในหัวใจเท่านั้นที่เราจะสามารถเผชิญหน้ากับเทพเจ้าได้อย่างสงบ เอาล่ะ วันนี้ เราได้พูดคุยกันมาก ไม่มีอะไร คุณควรกลับไปแต่เช้า ฉันเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้ลึกซึ้งมาก ตอนนี้หมายถึงการส่งผู้โดยสารโดยตรง ฉันสงสัยเล็กน้อยว่าฉันพูดอะไรผิด แต่เมื่อฉันคิดเกี่ยวกับมันฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ฉันต้องลุกขึ้นและบอกลา เมื่อคุณออกไปข้างนอก จู่ๆลูคริเพอร์ก็โทรหาฉัน เฮ้ใช่ เมื่อเร็วๆนี้คุณเคยเห็นสิ่งบางอย่างที่ไม่สะอาดหรือไม่ คุณหมายถึงอะไร จริงๆแล้วตอนที่ฉันมา ฉันไม่ได้บอกเธอเกี่ยวกับประสบการณ์ล่าสุดของฉัน เขาถาม ฉันประหลาดใจเล็กน้อย แต่ลองคิดดูสิ มาพูดถึงสิ่งที่ฉันเห็นกัน ฉันไม่เห็นอะไรด้วยตาตัวเอง แต่ทำมัน ฉันต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ทุกครั้งเสมอ ลูคริเพอร์ไม่พูด ฉันไปที่บ้านและเอาไม้กวาดเล็กๆมาให้ฉัน ที่นี่ คุณกลับบ้านก่อนเข้าประตู กวาดสิ่งของออกจากไหล่ของคุณ เกรงว่าคุณจะนำโชคร้ายเข้ามาในบ้านของคุณ หลังจากนั้นเขาก็ไม่รอให้ฉันขอบคุณ และเขาก็กลับไปที่บ้าน ฉันยังค่อนข้างสับสนเมื่อฉันออกไปข้างนอก หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ถอดเสื้อโค้ทออก ดูว่ามีอะไรอยู่กับคุณหรือไม่ ไม่เป็นไร มีรอยมือคลุมเครือบนไหล่ของเขา มันเกือบทำให้ฉันกลัวตาย จำ เคยอยู่ในทางเดินของบ้านหัวหน้าหมู่บ้าน ชินเยหันให้ฉัน สิ่งนั้นอยู่ข้างหลังฉัน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะอยู่ใกล้ฉันขนาดนี้ในตอนนั้น ฉันกลัวว่าฉันจะวิ่งสายไปหน่อย ผู้คนต้องอธิบายโดยตรง ระหว่างทางกลับบ้านฉันยังกลัวอยู่ ใกล้หน้าบ้าน ฉันรีบกวาดห้องทั้งสองของฉันด้วยไม้กวาดเป็นเวลานาน จากนั้นเขาก็กล้าเปิดประตูและเข้าไปในบ้าน แต่เมื่อเข้าบ้านก็ไม่สนใจเรื่องความกลัว ทุกวันนี้ฉันเหนื่อยมาก ฉันถอดเสื้อผ้าออก ฉันล้างมันง่ายๆ ฉันเข้านอน เมื่อคุณหลับไป ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฉันเลยและพบโทรศัพท์ของฉัน พบว่าชินเยฮันโทรหา ใช่ ฮาเว่ย พรุ่งนี้คุณจะไปบ้าน ฉันจะอยู่ที่นั่นเพื่อพบคุณ ดี ฉันอยากจะถาม เขาเพิ่งทำเงินก้อนโตได้ คุณกำลังทำอะไรรีบไปดูบ้าน ง่วงนอนเกินไป ทำง่ายๆ 2-3 เสียงและวางสาย มันเป็นการนอนหลับฝันดี ฉันไม่ตื่นจนถึงเที่ยงวันรุ่งขึ้น ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พักหนึ่ง ดูเหมือนว่าชินเยเฮินจะโทรหาฉัน ค้นหาโทรศัพท์ของคุณและดู ส่งข้อความถึงฉันด้วย บอกที่อยู่บ้านให้ฉันฟัง พูดตามตรง ฉันไม่อยากทำอีกต่อไปจริงๆ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ศีรษะของคุณผูกติดกับเข็มขัดของคุณหรือไม่ และคาดว่ามีการบันทึก1 ล้านหยวนในขณะนี้ ไม่ต้องทำงานหนัก ฉันโทรหาธนาคารเงิน ฉันต้องการโน้มน้าวเขาว่าถึงเวลาต้องหยุด เขาปิดโทรศัพท์โดยไม่คาดคิด ฉันดูข้อความและลังเล หรือ แค่ไปดูสิ เธอสามารถโทรหาฉันตอนกลางดึกได้เพราะเรื่องนี้ สันนิษฐานว่าบ้านหลังนี้ทำเงินได้มากมาย ฉันมองไปที่เมืองที่มีที่อยู่อยู่ติดกัน รถไฟค่อนข้างเร็ว คนสุดท้ายกัดฟันและเหยียบเท้าของเขา ยังตัดสินใจที่จะลองดู อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถเสียเวลาได้มาก ฉันโทรไปจองตั๋ว หลังจากแพ็คง่ายๆฉันก็พร้อมที่จะออกไปข้างนอก ทันทีที่ฉันลงไปชั้นล่างฉันได้ยินเสียงแท็กซี่บีบแตรใส่ฉัน หลิวง่อยโผล่หัวออกจากกระจกรถ โบกมือให้ฉัน โทรหาฉันไปที่รถ เอ๊ะอาจารย์หลิว ทำไมคุณถึงมาที่นี่ ชินเยฮันขอให้ฉันรอคุณที่นี่ งั้นไปดูบ้านด้วยกันเถอะ ฉันกลัวที่จะรบกวนการพักผ่อนของคุณ ฉันรออยู่ชั้นล่าง ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก อย่างน้อยก็มีเพื่อนบนท้องถนน ยังไม่น่าเบื่อ ฉันจองตั๋วรถไฟอีกใบ เราสองคนไปที่เอเจนซี่เพื่อรับตั๋ว เพียงตรงไปที่สถานีรถไฟ